เนี่ย
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ชัชพี่น้ำช่อง 9 จีจุงนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้าเหมือนเดิม รองเท้าวันนี้นะที่เข้ามาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราส่งคู่ละ50 เอ้ย คู่ละ150นะคะ ขั้นต่ำ40 คู่ ถ้า100คู่ก็140เหมือนเดิมค่ะ รีวิวให้ดูกันไปเลย ชัดๆ เลือกได้หมดเลย ต่างจังหวัดก็เลือกได้วิดีโอคอล
ดัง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 อย่าพูดในคอไม่เอา พูดดังๆหน่อย
วิดีโอคอลให้เลือกในไลน์เหมือนเดิม
พูดดังๆเลยพี่น้ำพูดดังดัง ดังดัง
โอเค ให้ดูชัดๆกันไปเลยอย่างนี้เลยนะ
ก็คือรองเท้าเนี่ยมันเพิ่งมาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ300กว่าคู่
พี่น้ำจะรีวิวให้ดูรูปแบบ
จะเห็นเลย
รองเท้า
กองข้างหลังพี่น้ำก็จะ300กว่าคู่ ก็ประมาณคือว่าตอนนี้พอดีก็จะวิดีโอคอลให้ลูกค้าก็เลยมีโอกาสได้รีวิวรองเท้าเปิดแล้วนะเปิดมา 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะของมาเรื่อยๆมาได้เยอะๆเรื่อยๆแล้วใครอยากมาแต่ตอนนี้150นะ
150ขั้นต่ำ40คู่
แต่ถ้าเกิด
แต่ถ้า100คู่ก็140
เหมือนเดิม140เหมือนเดิมเมื่อ100คู่เราไม่ได้ขึ้น ก็ขึ้นไป10 บาทแหละถ้าใครคัดไม่ถึงนะคัดถึง100คู่จริงๆแล้วคนก็สั่งประมาณ100คู่100คู่อยู่แล้วก็140เหมือนเดิมแต่ถ้าใครเอา40 50คู่60คู่70คู่ตอนนี้เป็น150แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ก็ลองคิดคำน
150 บาทนะ
วณดูให้ดีเพราะเราโชว์รูปแบบของรองเท้าที่ร้านเราเลยว่ามันเป็นไง เพราะฉะนั้นคุณคิดดูให้ดีก่อนว่าคำนวณว่า100กว่าบาทขนาดนี้คุณสามารถไปขายได้ไหม คุณคำนวณได้เองเลยเพราะผมโชว์รูปแบบรองเท้าจากความเป็นจริงเลย พี่น้ำจะหยิบ ให้ดูเลย
รูปแบบนะ ให้ดูรูปแบบที่ร้านเรามีอย่างนี้
มา
คุณก็คำนวณได้เลยว่าการตลาดของคุณ คุณสามารถเอาไปขายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
พี่น้ำจะหยิบมาโชว์หน้ากล้องเรื่อยๆแล้วเราเปลี่ยนมาที่บ้านเราเองแล้ว
ย้ายสถานที่นิดนึง
เห็นไหมเราจะมาบริเวณบ้านเราเองเลย มันจะกว้างกว่ามันไม่ได้ใช้บ้านแม่ละ
ใช่
ใบพาณิชย์เรา
เราจะ
ก็ย้ายมาที่นี่
ย้ายร้านมาอยู่ที่บ้านตัวเองนะ ลูกค้าที่จะมาก็โทรสอบถามเส้นทางได้เลยจ้า เนี่ย โชว์รูปแบบให้ดูกันไปชัดๆ เต็มๆ เราส่งคู่ละ150นะคะ 150 ขั้นต่ำ40 คู่
มันจะมีปนเลยแหละ ไนกี้มีปน บางคนก็อาจจะถามเหมือนเดิมว่ารองเท้าทำพื้นไหมใครอยากได้ทำพื้นก็บอกมามี <laughs> มือสองมีทำพื้นมีหมด ใครอยากได้เดิมๆสวยๆยี่ห้อสวยๆไม่ใช่ก็ดูเอาดูเองอะสรุปเองดูสวยก็สวยเองดูไม่สวยก็ เลือกเอง
ใช่เพราะว่า
ของเราให้เลือกเอง
ลูกค้าต่างจังหวัดเราก็ให้เลือกเองอยู่แล้วไง
วิดีโอคอลทางไลน์ตัวต่อตัว
ใช่ จะหยิบให้ดูทีละคู่อย่างนี้เลยชัดเจนถ้าเน็ตคุณชัดเราก็ชัดอ่ะ
จริงๆมันต้องชัดอยู่แล้วถ้าไม่ชัดก็เลือกไม่ได้ส่วนมากทุกคนที่มองก็ชัดแต่ใครจะเลือกในกลุ่มรูปแบบบางคนเลือกสีดำสีเทาแล้วบอกกับบางคนก็บอกว่าอุ้ยสวยโคตรบางคนก็บอกว่าสีดำสีเทาไม่สวยเพราะว่า ก็เลือกเองก็เบอร์ผู้ชายเป็นสีดำสีเทา มีผู้ชายใส่สีชมพูสีส้มไม่มีหรอก จะเอารองเท้าแบบไหนก็เลือกด้วยตัวเองผมเน้นให้เลือกเองนะครับ
แต่ของเราอ่ะ
เบอร์ใหญ่
70-80% อ่ะมันใหญ่เป็นคู่ใหญ่อยู่แล้ว
คู่เล็กไม่ค่อยมี
ใช่
38ลงไปนี่ไม่ค่อยมีละจะมี 39น้อยแล้วก็มา40
น้อย
41 42 43 44อะไรเงี้ยเยอะ ใครชอบรองเท้าเบอร์ใหญ่แล้วหน้ารองเท้าเราจะไม่ขาด
ใช่
ไม่ชอบรองเท้าขาด
ย้ำอ่ะเดี๋ยว ย้ำเนี่ย สมมติว่ามันจะเป็นผ้ากีฬาใช่ป่ะเป็นผ้าตะข่ายอะรองเท้ากีฬาอย่างเงี้ยสปอร์ตอย่างนี้นะเป็นผ้าตะข่ายของเราจะไม่มีเย็บนะงานเย็บเราจะไม่มีนะคะ พอของมาเราก็จะมาเช็คตำหนิ คือถ้าเจอเย็บเราก็เอาออกไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ลูกค้าคัดไง ที่รีวิวให้ดูก็คือเราจะให้ดูรูปแบบว่าที่ร้านเรามีแบบนี้คุณถูกใจไหมถูกใจก็มาคัดไปเลย ส่ง150นะคะ
150นี่ไม่ถึง 100คู่ถ้า100คู่เราจะคิดแค่ 140 แค่นี้ตอนนี้150แล้วของมันแพงขึ้นเขมรติดโควิดกลับมาแม่งแพงขึ้นเฉยเลย
150 บาท ถ้า100 คู่ก็140เหมือนเดิม ใช่ค่ะ
แม่ง
<laughs>
กูไม่เข้าใจจริงๆแม่งขึ้นคู่ขึ้นผมคู่ละ20ผมมาขึ้นลูกค้าไม่ได้ด้วยขายเพื่อ10
มันหาย
บาทกำไรน้อยลงแต่ขายเป็นจำนวน
แต่ขายจำนวน ชัดเจนนะคะ
แม่ง มันบอกว่าเท่าแก่ใหญ่ขึ้นแต่ขึ้นจริงๆเรื่องรองเท้าขึ้นเหมือนทุเรียนเลย
หายากเปล่า
หายากขึ้นตอนนี้ของหายากขึ้น เพราะว่าจีนอย่าลืมนะว่ารองเท้าถ้าเกิดมาจากจีนมาจากเกาหลีตอนนี้มันติดเชื้อมันไม่สามารถหาได้เพราะฉะนั้นของมันแพงทุกอย่างคุณจำไว้ให้เป็นของมือสองกระเป๋ากางเกงยีนคุณไปคุณปังแน่
อืม
มือใหม่อ่ะไปเด็ดขาดนะขั้นตอนนี้เหมือนคุณไปซื้อของตลาดอ่ะ ใช่ป่ะ
แพงแม้กระทั่งกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋ากองแกงกองแกงอ่ะแต่ก่อนที่ส่ง30เป็นขึ้น50โอ้ยบ้าอย่างนี้ก็ตายไม่มีใครซื้อปล่อยให้แห้งเปื่อยตายอยู่นะ
ใช่ คัด50ขึ้น100 150เนี่ย
กระเป๋ากระเป๋าคัดไป250แล้วเรามาขายเท่าไหร่ไม่มีหรอก
นี่กระเป๋านะพูดถึง
คุยกันดูไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆด้วยไม่เป็นไร
อันนี้คือให้ดูรูปแบบในร้านนะของเรามีแบบนี้นะคะคุณถูกใจไหมถูกใจก็มาคัดได้เลยเนี่ยเห็นปะ คือที่รีวิวให้ดูอ่ะก็คือของที่มีในร้านไงที่มันเข้าแต่ละรอบอ่ะ ให้ลูกค้าดู
ใช่
รีวิวก่อนลูกค้าจะมา ของเราจะมีหมดเห็นไหมใส่เที่ยวเป็นหนังเป็นผ้า
อืม
เป็นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
คือข้างหน้าของเราจะไม่ขาดเนี่ยหน้าเนี้ยอย่านิ้วก้งนิ้วก้อยอะไรเราจะไม่ขาด ไม่ขาด แต่พื้นเพิ้นทำแบบไหนก็แล้วแต่ใครจะเอาไม่เอาก็ต้องเลือกเองอยู่แล้วเนี่ยหน้ารองเท้าเราจะไม่ขาด
พอของมาเราจะมาเช็คก่อนว่ามันมีขาดไหมมีเย็บไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเราก็จะเอาออกเราไม่ปล่อย
อ๋ออันนี้ตัวเนี้ยเนี่ยยังเปื่อยตัวนี้เราก็เอาออก
อ๋อ
เนี่ยเอาออก
เห็นชัดเลย อันนั้นนะ ของเราจะเน้นเบอร์ใหญ่นะ 70-80% เลยจะเป็นเบอร์ใหญ่
อ่ะดูนี่สีดำหนังสีดำประเภทนี้เราก็มี ไนกี้รุ่นพวกนี้ก็มีผสมอะไรอ่ะไม่
ใหญ่มากเนี่ยคู่ใหญ่มากเลย
รองเท้าทำงานลักษณะอย่างนี้เราก็มีให้
อ่ะ
ดูบาสก็มี
ให้ดูเนี่ยรองเท้าใส่ทำงานเบอร์ใหญ่โอ้โห อันนี้ยาวเป็นศอกเลยนะทุกคนดูดิดูพื้นเนี้ยบปะพื้นเนี้ยบมากอะ ใส่ทำงานส่วนมากดำล้วนอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย นะ ดูพื้นดิคู่ใหญ่จริงพื้นต้องงี้เลย
หนังก็มีสวยกว่าไนกี้ก็เป็นรุ่นนี้อย่างเงี้ยสีเนี้ยสวยกว่า ผ้าก็มีผ้าใบก็มี
อันเนี้ยเหรอ อันเนี้ย ไนกี้ที่ว่าจับแล้วใช่ปะว่าเท่แล้วใช่ปะเจอนี้เข้าไปเนี่ยอยู่เลยอันนี้คู่ใหญ่ด้วย คู่ใหญ่สวยสภาพดี ไม่มีเย็บหน้าเท้า
ขายแค่นี้พอ
อันนี้สโกโน่ นักเรียนนักศึกษาจะชอบใส่แบบนี้ ใส่ไปเรียนใส่ไปทำงาน
ยี่ห้อนี้ก็มีอ่ะเห็นไหมรู้จักกันไหม บางคนก็ไม่รู้จักบางคนก็รู้จัก
เอลิเซ่อ่ะ พื้นดูพื้นนะ พื้นต้องอย่างนี้เลยเห็นปะคู่ใหญ่ใหญ่แท้พื้นต้องอย่างนี้เลย รู้จักกันปะเนี่ยเอลิเซ่ สวยนะ ขาดหน้าเท้าตรงเนี้ยไม่มี
ไม่ชอบถ้าใครอยากขายเอ้ยหน้าเท้าขาดไหมพี่ไปหาร้านอื่นเลยผมไม่มี <laughs> ถามหารองเท้าขาด
ได้ยินไหมทุกคน
พูดเล่นหยอกหยอก
<laughs> เห็นนะมีหมดไม่ว่าจะยี่ห้ออะไร เป็นทรงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำใครขายรองเท้ามือใหม่ๆพยายามดูด้วยตัวเอง มือใหม่ๆดูด้วยตัวเอง อย่าไป
ก็ส่วนมากก็ให้เลือกเอง
ยกกระสอบมา ยกกระสอบชิบหายแม่งทุกรายจริงๆไม่เชื่อก็ลองดูได้ไม่เชื่อลองดู ยิ่งตอนนี้ด้วยนะโอ้โหของนะ ถ้าไม่คัดให้ดีด้วยนะแม่งกลับมาใหม่ๆนะเขมรนะ ของแม่งค้างสต็อกนะ
มันอบอยู่เท่าไหร่อ่ะอบอยู่เท่าไหร่แล้ว
เน่าโคตรเลยอ่ะ
นี่รีบอกอันนี้เป็นหนังเลยนะเป็นหนัง
ขณะนี้เราคัดค้างสต็อกไว้ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปมันทั้งหมด ที่ค้างสต็อกก่อนที่ว่าโควิดจะระบาดมันอยู่ประมาณ1,000 กว่าคู่ ออกถึง500กว่าคู่คุณก็คิดเอา ทิ้งอ่ะ ต้องคัดออกอ่ะ
คือ มันอบอะมันเปื่อย
มันอบมันเปื่อยอยู่ในตึกในโกดังอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ซักทำความสะอาดเอาไว้อ่ะแล้วเขากลับเขมรก็โดนให้กลับเกณฑ์กลับประเทศไงพอกลับมาอีกทีมาเปิดต้องกลับไปคัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งโคตรเหนื่อยนะ
หนูแทะก็มี
แล้วตอนนี้เขมรก็แบบว่าประมาณว่าแอบแอบเข้ามาส่งอ่ะคัดส่งได้แต่เปิดหน้าร้านขายไม่ได้มันเป็นกฎของไทยเรา
เขายังไม่ให้เปิดอ่ะ
พูดง่าย
<laughs> ต้องแอบทำ เห็นไหมเราส่งทุกแบบเลยนะทุกแบบทุกสไตล์ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะ ราคาเดียว150 บาท แต่ถ้าถึง100คู่ก็140เหมือนเดิม
จริงๆก็คือขาย140ใช่ป่ะแต่ลูกค้าก็เอา100คู่100คู่ส่วนมาก ลูกค้าจะเอา100คู่ 100คู่
เป็นหนังก็มีเห็นปะดูพื้นนี่ เป็นหนังเราก็ส่ง150เหมือนกันคัดได้
หนังยี่ห้อดีด้วยนะ
อ่ะอันนี้เมอริล
หนัง 100% เลย
หนังแท้
มาเรียวมาเรียว ดูยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อนี้ถ้าใครรู้จักยี่ห้อรองเท้าหนังจะเข้าใจเลยต้องดูให้ ลึกซึ้งนะ
คนที่เล่นรองเท้าไงคนที่เล่นหนังอ่ะเขาจะรู้จัก
มีมุมนี้
ทุกแบบทุกสไตล์ เราส่งราคาเดียวคุณก็สามารถเลือกได้เลยนะลูกค้า
อันนี้วิดีโอคอลไหมอ่ะ
นี่เบอร์ใหญ่
เป็นลูกค้าวิดีโอคอลไหมอ่ะ
อันนี้เบอร์ใหญ่นะ
ลูกค้าเนี่ยจะเป็นลูกค้าวิดีโอคอลนะเจ้าที่กำลังนัดไว้แต่ว่าของลงเราก็ต้องเคลียร์ตำหนิก่อน
อ่ะอันนี้พูม่านะดูพื้นเนี่ยนะ ชัดๆกันไปเลย New Balance เนี่ยงานหน้าขาดหน้าเท้าของเราไม่มีนะไม่ต้องกลัวเพราะว่าเวลาของมาเราก็จะเปิดกระสอบแล้วก็เช็คตำหนิก่อนถ้ามีหน้าเท้าเย็บหน้าเท้าเราจะเอาออก เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ลูกค้า
การวิดีโอคอลคือเราจะวิดีโอคอลลูกค้าสมมติลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี้ยเราอยู่นครปฐมนนทบุรีเขตทางนี้ใช่ไหมการวิดีโอคอลก็ตัวต่อตัวเงี้ยคือเลือกด้วยตัวเองนะ
ไกลๆ
หยิบพี่น้ำก็หยิบให้ดูทีละคู่นะพี่น้ำลองวิธีหยิบได้เนี่ยเวลาวิดีโอคอลก็หยิบให้ดู
อ่ะสมมติว่าอันนี้ 42
อัน New Balance เบอร์ 42เนี่ยก็ให้ดูนี่ New Balance เบอร์ 42
New Balance 42นะคะอ่ะหงายพื้นให้ดูอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วเอาไหมถ้าเอาพี่น้ำว่าเอาอ่ะ
เอาถ้าเอาก็แยกไว้ให้อะไร
ตกลงก็คู่หนึ่งก็ไม่เอาก็จะโยนแยกไว้เอาแยกไว้เราก็ติ๊กว่าเราต้องการกี่คู่หยิบไปทั้งกองเนี้ยสมมติกองเนี้ย300กว่าคู่เงี้ยโอ้แสงเข้า
ใช่ค่ะ
ก็ทั้งกองนี้ก็ประมาณ300เกือบ400เงี้ยนะ มันเยอะเกิน เอาละ
มีหมดอะ แล้วแต่คุณจะชอบแบบไหน
ก็โอเค แค่นี้ละสนใจ
ร้านรองเท้าเราเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะคะ
ช่อง YouTube ของเราคือช่องพี่ชัชพี่น้ำ9จีจุงแต่ว่าช่อง9จีจุงเนี่ยแหละภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้หรือใครหาอยู่ใน YouTube ก็ พี่ชัชพี่น้ำรองเท้าผ้าใบพี่ชัชพี่น้ำก็จะขึ้นแล้วทั้ง Google ก็อะไรก็แล้วแต่
พิมพ์ว่ารองเท้าผ้าใบมือสองร้านพี่น้ำพี่ชัดมันก็ขึ้นแล้ว
ก็เอาเป็นว่ามีขายเกรดเดียวนะขายเกรดเดียว
เกรดเดียว150ขั้นต่ำ40คู่แต่ถ้าเกิน
ถ้าส่ง 100คู่ขึ้นไป
100 คู่ ถ้าเกิน100คู่ก็140เหมือนเดิมนะ
ถ้า 100คู่ขึ้นไปก็จะคิด140เหมือนเดิมแต่ว่าใครเอาจำนวนนิดนึงกระเหม็นมันขึ้นมา
เราขายจำนวน ใช่
ขึ้นบ้านเลือดจะเลิกขายแล้ว <laughs> เฮียกูไปขายลูกชิ้นนี่หว่า
โอเค
<laughs> ยิบหาย
ก็ไม่มีอะไรก็รีวิวให้ดูเหมือนเดิมว่าร้านเราเปิดแล้วนะตอนนี้เริ่มทำคลิปลงไปแล้ว เปิดให้บริการตามปกติใครอยู่ใกล้ก็วิ่งมาคัดได้ถ้าอยู่ไกลก็วิดีโอคอลนัดวิดีโอคอลกันได้เหมือนเดิมโอเคเบอร์โทรพี่ชัดย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงโทรตรงเลยนะคะเบอร์โทรพี่ชัด
โอเค
0875013868 เบอร์โทรพี่น้ำก็ 0851214899
title คลิปมีเบอร์โทรท้ายคลิปมีเบอร์โทรโอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีค่ะ